สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลยเป็นบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ อยู่ย่านมีนบุรีนะคะ ร้านเรานะคะถือว่าเป็นร้านที่สต็อกรถนะคะ ได้มากถึง สี่ร้อยห้าสิบ คันเลยนะคะ ตอนนี้นะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถที่พร้อมใช้งานราคาถูกคุณภาพเกรด A นะคะ แนะนำที่นี่เลย ลูกค้าออกกับเรานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวรถที่ลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นคุณภาพที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของ Camry คันนี้กันนะคะ คันนี้เป็น Camry สีดำนะคะ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้ Toyota ด้านบนตรงกลางนะคะ ตัวไฟนะคะ คันนี้เป็น multi-reflector นะคะ คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ลูกค้ามาด้วยเลยนะ ลูกค้าที่กำลังมองหา รถที่เรียบหรูดูแพง สีดำเงาคันนี้ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะ คันนี้นะคะ จะตกเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของรอบๆคันกันนะคะ คันนี้นะคะ จะมาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะ ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณแสนต้นๆเองนะคะ เดี๋ยวพาชมภายนอกก่อนนะคะ ตัวรถนะคะ ที่จับอันนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับกระจกเดิมๆของรถเลย มีสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้านะคะ ทุกบานนะคะ อันนี้ ตัวยางนะคะ และล้อแม็กนะคะ อันนี้เป็นแม็กเดิมๆเลยนะคะ ของรถเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะ พาชมไฟท้ายหลังกันนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ถือว่าสวยคมหล่อมากๆ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ จี นะคะ พร้อมโลโก้ด้านหลังนะคะ เป็น Toyota แล้วก็โลโก้ Camry เลย ลูกค้าคันนี้นะคะ จะมีในส่วนของสัญญาณการถอยด้วยนะคะ กระจกของตัวรถด้านหลังนะคะ จะเป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ Toyota นะคะ พาชมนะคะ ตัวยางกับล้อแม็กก็เป็นยางใหม่แล้วก็เป็นแม็กเดิมๆของรถเลย กระจกเป็นกระจกเดิมๆของรถนะคะ เป็นโตโยต้านะคะ กระจกเดิมๆ เดี๋ยวพาชมภายในของคนนั่งกันนะคะ ในส่วนของฝั่งประตูด้านในนะคะ โครงสร้างรถเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้นะคะ เป็นประตูบานเดิมของตัวรถอย่างแน่นอนนะ พร้อมกับสีทูโทนตัดกันเป็นสีดำตัดสีครีม แล้วก็จะมีลายลูกไม้อาจะเป็นลายไม้ด้วยนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมนะ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจก็คือสีครีมนะคะ คันนี้ด้านในนะคะ ถือว่า หรูหรามากๆ เพราะว่าคันเดียวนะคะ ครบจบเลย แล้วก็แคมรี่นะคะ ในส่วนของเลขเครื่องเลขถังนะคะ สติกเกอร์นะคะ ทุกอันนะคะ อยู่ครบนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์เดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะ ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในของคนนั่งกันนะคะ อันนี้จะมีที่เก็บของให้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ในส่วนของเอกสารนะคะ เรามีเอกสารให้ครบ รถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะ ลูกค้าออกกับเรามั่นใจได้เลย เช็คสภาพรถได้ทุกคันเลยนะคะ ด้านในนะคะ คอนโซลด้านบนถือว่ากว้างขวางมากๆ ลูกค้าที่อยากจะวางของจุกจิกหรือวางพระได้เลยนะคะ คันนี้นะ ในส่วนของวิทยุเป็นวิทยุแบบเดิมๆนะคะ มีพื้นที่เก็บของให้เยอะนะคะ คันนี้นะ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ลูกค้าด้วยนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นออโต้แบบขั้นบันได มีที่วางแก้วให้ลูกค้านะคะ เป็นช่องลับ มีที่วางแก้วให้สองฝั่งเลยคันนี้ แล้วก็จะมีช่องเสียบในส่วนของ ยู เอส บี ที่เขี่ยบุหรี่ก็มีนะคะ เป็นเหมือนกับว่าทำเป็นซ่อนให้ เพราะว่าด้านในก็คือเรียบหรูมาก เพราะว่าพื้นที่ด้านใน ทำมาสำหรับคนที่ อีกระดับหนึ่งเลย มีที่วางแขนให้นะคะ อันนี้เป็นเบาะหนังสีครีมนะ ด้านในถือว่ากว้างขวางมากๆ บรรจุของได้เยอะมากๆ ครบครันในคันเดียวนะคะ ตัวอันนี้นะคะ ที่บังแดดนะคะ เป็นที่บังที่ยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็ มีในส่วนของกระจกบานเลื่อน มาพร้อมกับตัวไฟที่อยู่ด้านบน เปิดอัตโนมัตินะคะนี้ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าในรถ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอน ตัวไฟจะมีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นไฟเปิดแผนที่นะ ไฟดูแผนที่ติดทุกดวงนะคะ ยังใหม่กิฟอยู่เลย อันนี้ลูกค้าสามารถใส่แว่นตาได้เลยนะ พาชมของคนนั่งกันค่ะ คนนั่งก็เหมือนกันนะคะ ยังใหม่กิฟอยู่เลยคันนี้ แล้วก็มีไฟอัตโนมัติให้เหมือนกัน ไฟติดทุกดวงนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของฝั่งคนนั่งกันนะคะ ถ้ารอบข้างตรงนี้ก็จะสามารถวางขวดน้ำแล้วก็แก้วน้ำได้ด้วย แล้วก็จะมีไฟที่ประตูให้ลูกค้าด้วย ติดทุกดวงนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของ ด้านฝั่งคนขับกันนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปรับเสียงเพลงขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนัง พร้อมตะเข็บด้ายสีดำนะคะ คันนี้นะ หน้าปัดของตัวรถค่อนข้าง ดูดีเลยทีเดียว ภายในก็คือกว้างขวางมากๆ สีคุมโทนมากเลยนะคะ ภายในรถนะคะคันนี้ พร้อมกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวเปิดปิดของกระจกนะคะ ด้านข้างของประตู โครงสร้างของประตูรถนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆเลย น็อตเดิมๆของตัวรถเลยค่ะ ถือว่า ใหม่มากเลยนะคะคันนี้ พาชมด้านหลังแล้วก็กระโปรงหน้ากันนะคะ คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดโครเมียม หรูหรามากๆเลย โครเมียมที่ตัดนะคะ จะเป็นรอบกระจกนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่จับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังของตัวรถกันนะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหน อืม ด้านหลังของตัวรถ ถือว่ากว้างมากๆเลยคันนี้ พร้อมกับแคมรี่ เดี๋ยวพาดู ข้างในก็คือจะมียางสำรองให้นะคะ ภายในก็คือมีเครื่องมือครบถ้วนเลยคันนี้นะ โครงสร้างนะคะของฝากระโปรงท้ายนะคะ คันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ คันนี้นะ ด้านหลังก็คือ กว้างขวางมากๆ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ใช้ขนของวิ่งทางไกล เดี๋ยวพาชมในส่วนของฝากระโปรงหน้ากันนะคะ คันนี้ก็คือเป็น ถือว่าทนทานสวยหรูมากคันนี้ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ภายในเครื่องยนต์นะคะ เครื่องสะอาดเอี่ยมอ่องมากๆ แล้วก็เป็นน็อตเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะ เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวน็อตอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ลูกค้าออกกับเราไปนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวรถของเรานะคะ ไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ถือว่า สวยๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้ คันนี้ไม่เคยโดนชนหน้ามาอย่างแน่นอน เพราะว่าสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ เป็นโครงสร้างเดิมๆของรถเลย ลูกค้าที่กำลังสนใจคันนี้นะคะ คันนี้เป็น Camry ปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสน นิดๆเอง ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะคะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้อยากจะชมตัวรถ เพิ่มเติมติดต่อเอิญผ่านทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย หรือลูกค้าจะแอดไลน์เป็น เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ